สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้กะ สิไปไถหุดตะกะพี่น้องเมื่อวานนี้กะพอมีแม่เกียวมาจาก ยู เอส เอ มาเยี่ยมมายามบ่าวแพงฮอดบ้านนาโมงเนาะ ดีใจหลายหลายพ่อแม่ก็เพิ่นมาเยี่ยมมายาม อัปเดตพี่น้องมื้อนี้ มาเยี่ยมน้องวันใหม่มาเยี่ยมบ่าวแพงมาเยี่ยมสาวแพงปะเมาพี่น้อง มาก็โอ้ยม่วนซื่นพี่น้อง บ่คิดว่าสิเห็นกัน อยู่คนละขั้วโลกยังมาเห็นกันเนาะพี่น้องถือว่าเป็นบุญวาสนา นี่ เฮ็ดลูกติ่งแล้วก็เฮ็ดบ่องนั่งเนาะพี่น้อง บ่องนั่งเย็น แล้วแหละพี่น้องลูกติ่ง ติ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วแล้ว ทางอันนี้โอ้ อันสิเป็นบ่องนั่ง นั่งเล่นเย็นๆนี่ มื้อนี้บ่าวแพงก็สิฮุบเครื่องฮุบของฮุบข้าวปลูกออกไป มาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิไถหุดตะกะ ไถนาแหละมื้อแรกพี่น้องไถนามื้อแรกมื้อนี้ เป็นมื้อแหกนา มีหยังกินเนาะ จะเอโอ้ยมีแต่ถ้วยเปล่า เฮ็ดลูกติ่งแล้วเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ด หม้องนั่งแล้วเรียบร้อยพี่น้องเป็นแนวใดงามบ่พี่น้อง ลูกติ่งไม้งาม บ่ต้องไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ตัดไม้เศษมาเฮ็ดงาม ฝีมือพ่อบ่าวแพง ล้วนๆเลยเลยพี่น้องนี่ พอมีแม่เกี้ยวเพิ่นก็กลับปากเซแหละพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนนี้จงใช้เพิ่นนอนอยู่สวรรค์ก็ขอให้พ่อกับแม่เดินทางปลอดภัย แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเด้อดีใจหลายได้เห็นหน้าเห็นตา ก็ให้มีความสุขความเจริญ บ่คิดว่าสิได้พ้อกันนะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นมาหาฮอดบ้าน มาเล่นนำมันใหม่ ดีใจหลายมื้อนี้ก็ เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แพงก็ต้องเฮ็ดเด้อพี่น้อง บ่เฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ดก็บ่มีกินบ่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ย ต้องเฮ็ด ตอนนี้ถ้าอ้ายวันนาสิไปย่อข้าวปลูกอยู่เล้าลงไป แล้วก็สิแก่ออกนาพี่น้องเวียกหลายช่วงนี้ บ่าวแพงก็ได้ วานนี้ก็ พาเพิ่นเลาะ เกือบฮอดหมู่บ้านนาโมงเนาะพี่น้องเพิ่นก็ไปเยี่ยมเบิดสู่ผู้สู่คน ที่เพิ่นเห็นในคลิปพอมีแม่เกี้ยวก็ได้ อืม รอพี่น้องรอรอไอ้วันหน้ายังออกไปเอาเขา งามพี่น้อง ลูกติ่งไม้ โอ้เพลงก็จะลุ่ม ทรง บ้านทรงโบราณแบบเก่าแบบเดิมนะพี่น้อง อยู่ลาว สีนี่ก็เหลื่อมงามดี เป็นสีกันปวก โอ้แดดร้อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่แพงกับเปลี่ยนตีนเรียบร้อยพี่น้อง เปลี่ยนตีนเล็กพร้อมลุยไถตากะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว น็อตขาดนะพี่น้อง ถ้าน็อตมาอีกอันหนึ่ง เตรียมแล้วพี่น้องเข้าฤดูกาลยายอ้วน
สบายดีพี่น้อง
เตรียมไถหุดตะกะไว้ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดกะแดด อืม แตกบึ้น ยามตกกะอะไรพี่น้องเอ้ยไก่สีหยองตะกะเบาเพลง หลายแท้ๆ โอ้ ไทยนี่แหละพี่น้องไทยให้นี่ <coughs> ไก่กะแซวๆน้ำกรด หิวข้าวละบ่ อืม ปันหมูปวกพี่น้องเอ้ย ถ้าไอ้วันหน้าซื้อน็อตออกมาให้ เดี๋ยวก็สิหันเขาอีกอันหนึ่งเอาแพงก็สิ ไถเลย หน้าธงนี่ตกตะกะสองตาใหญ่กับพ่อพี่น้องตกสองไห่นี่ ตกสองไห่นี่ละกับพ่อ เหลืออีกพี่น้อง ตาสองตาเหลืออีก ฮ้อนแดด รอไอ้วันหน้ามาก่อนพี่น้อง อืมยกทับเข้าตาราง ไถนาสองไร่พี่น้องจนค่ำดินมันแข็งไถบ่ลงโพดโพว่าดินแข็งพี่น้องเอ้ยก็แล้วไร่หนึ่งดินแข็งจนไถบ่ลงเลยเมื่อยพี่น้องเอ้ยนาสองไร่เกือบบ่รอดข่มจนมือโพงดินแข็งเกินเบิ่งนี่ไถยากเลยไถยากขนาดพี่น้องดินแข็ง <laughs> มาเพลงใส่จนไหลเบิดเลยลอยแข้งลอยขาไปเบิดเลยแข็งโพดแข็งโพปกติก็บ่ได้แข็งปานนี้นะพี่น้องแต่ละปีก็ไถง่ายๆปีนี้เพราะว่าแข็งไถบ่ลงเลยเบิ่งก้อนขี้ไถพี่น้องคลอนแคลนคลอนแคลนดินมันแข็งเกินบ่แพงไถบ่ได้นั่งพักผ่อนพี่น้องตะเว็นก็สิตกดินแล้วฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกมาอีกเทื่อหนึ่งคือสิอ่อนพี่น้องอันนี้ยังแข็งไถยากข่มจนมือโพงมือด้านเบิดพี่น้องหน้าสองไร่หนึ่งใส่จนหอบแข็งเกินโอเคพี่น้องมาฮอดนี่บ่แพงก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้พี่น้องไถนามือแรกพี่น้องเอ้ยเมื่อยจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ